สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องลุงป้าอา อาจารย์นกเขาใหญ่สู้ขู่สู้คน ออกรอบครับ มากับอาจารย์ใหญ่คือเราครับอ้าวสวัสดีอาจารย์ใหญ่
ดีดี โอ้
<laughs> หลบบ่ายครับบ่ายอีหลีบ่ายสามครับ
หลบไป
สายเก่าครับ
นะกันตาสิได้บ่อน
หวยตัดม่วงพุ่นวะ
อืม
มาแก้ครับมือนั้นบ่ได้แต่ตอนบ่ท่านเกี่ยวเขาครับผม เกี่ยวเขาแล้ว มาแก้ใหม่มือนี้ อากาศนิ่งๆครับ ถือว่าผ่านครับ แดดพอดีอุ่นๆ อ่ะไปติดตามกันเลยครับอยู่ไม้พุ่นละ อ๋อใส่เรียบร้อยครับ รอรุ่นครับลูกเทพคันแล้ว สิมีหมานบ่ อาจารย์ใหญ่ ใส่ทางมาครับ ผมยับลงมา เขารุ่นกันเลยครับผม แอบกันแบบไกลๆเลยครับ อยู่ใต้ต้นไปเลย แต่ว่าแถวนี้บ่ท่านเคยเข้ามาครับ มาตามนกคู่ก้อมครับผม เคยได้ยินนะ แต่ว่ากะหลายปีแล้วครับมาได้ยินคู่ก้อม มาตามเบิงหาลูกหลานยังเหลือครับ เอา คอยลุ้นนำกันครับผม โอ้ยเน้นๆครับนกป่า ฟัง เนี่ย ยับออกห่างอีกแล้วครับ มันค่าหยังคือบ่โดด โอ้ย บ่คือแล้วครับแบบนี้โอ้ย เจียวบ่สุดครับ เขาตีด้านหลังครับผม ว่าแหงบ่ได้ครับ อ๋อ เอาให้มันได้ใจ ตี ตีเข้าไป อ๋อเนาะ คือบ่ไปทางหลาพะเนียดพูน อ่านเกมผิดอีกแล้วเด้อขาน้อยนี่ เอาดึง เข้าทางหลังพี่น้องเอ้ย เอาเอามันได้ อืม นี่มาอีกละมงเก่านี่ โอ้ยอยากเอาสองซ่านดิ อ้าวตี ตี ตี ใส่โหดบ่ ตีมันตี มา บ่ย่านกันแล้ววะ ตี เอามัน เอาตี เอา โอ้ยเนาะ เป็นไงเนาะ เสียงพะเนียดลั่นเลยครับแต่ว่านกบ่คู่ครับผม อ๋อ จะบอกได้ว่าลั่นเป่า คือบ่พึบบ่พับหยังล่ะ ไปเบิ่งครับ นี่ นี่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  เป็นได ลงทีบจนได้ครับผม <coughs> โอ้ยสายโหดครับ หลังจาก เขาตีกัน ว่าเป็นสามสิบนาทีครับคนกระจุยครับผม นี่ โหดที โอ้ยสายโหดครับผม เอาลงมาเบิ้งครับลงมาเบิ้ง มันคือโพดแท้ โอ้ย โอ้ย <coughs> อยากเบิ้งโตอยู่ โอ้ คือตีตุมๆแท้ หืม แน่ มักหลายบึบบึบนี่ มา นี่ครับผมพี่น้องจอมโหด เป็นได โอ้ สนับปีกครับ พอรุ่นอยู่แบบนี้ ไปอยากแหลมเนาะ อุ้ย เอาออกมาเบิ้งก่อนครับ ขออนุญาตปลดนกครับผม โอ้ยเห็ดใดเห็ดใด นี่ครับจอมโหดนี่เอาเอามัน เอาอยู่บ่ เมื่อยแล้วบ่เอา เร็ว บ่เล่นครับเมื่อยหลาย โอ้ย นี่ครับเบิ้งไล่ครับโอ้ยงาม นี่ครับแข็งอุ้ย เอา เอาอยู่บ่ โอ้บ่เล่นเลยครับ เมื่อยแห้ง อืม เล่นคือเก่า เอามันมันคือมักตีแท้เอา อืม อืม มักตีแท้ อ๋อขออนุญาตเก็บนกครับมันละบานนี่ อืม โอ้ อืม อัดมันบาดนี่ อ๋อ เป็นนก ออกสีเทาๆครับ กุกเดียวข้าล่มครับคัดนุนครบครับผมตัวนี้ โอ้ยอ๋อ เก็บนกครับเก็บนกโอ้ยเว้าเง่าล่ะ ขออนุญาตครับผม อ๋อเป็นนั้นว่าสมบูรณ์แบบ สมบูรณ์แบบครับโอ้ย เว้ากระลิ้นจนพันกันรุ่นหลาย จอมโหดครับ เขาตี ห้าหกรอบ นี่แต่เขาด้านหลังครับผม ลงม่นจนได้เอ้า พุดละ ไปรุ่นน้ำอาจารย์ใหญ่พุ่นละครับ โอ้ยปลาปลาผักกัดจองครับผม โอ้ย ใส่ขวหนูเด้ <laughs> แนวหากินแสบหากินยากครับ พี่ โอ้ยปลาผักกันจอง อ่ะไปหาหัวหน้าใหญ่ไปหาอาจารย์ใหญ่พุ่นละครับ พอกันอยู่พุ่นละ อ๋อ มาพออาจารย์ใหญ่ละครับ แดนสิตอดเพิ่นว่า เป็นไดน้อ
กัดกับตุ้งแยงเขา
โอ้
โอ้
เรียบร้อยครับเรียบร้อย <coughs>
ไม่ได้ทุกแยง
อาจารย์ใหญ่แก้ได้ครับผม เป็นไดเสียงได
เสียงกลางๆมาหาน้อยแล้ว
นั่น เป็นไดล่ะ
นอนรับนอนรับ
<laughs> จัดแล้วครับจัดแล้วเอาตัวใดมา
โอ้ เอาปัก เพื่อว่า
นั่น
เฮ้ยบอก มันมีจักซื้อ
นั่นเป็นไดครับเป็นไดมือนี่ อืม
เสียงกลางเล็ก
กลางเล็กครับตัวนี้
อืมตัวนั้นอีก
นี่ครับ เอา
นี่
วิจัยให้ผมเบิ่งดู
อืม ตัวนี้กลางง่าย
นั่น นั่น
อืมกลางง่ายตัวนี้
เป็นได
โอ้จัดคนละแต้มครับ
นั่นนั่น
คนละแต้มรอบค่ำรอบค่ำ
เสียงใหญ่เลยเลยครับอาจารย์
อืมนี่ยินอยู่
อืม
กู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 
นั่น เอ้ย
เสียงใหญ่ เสียงใหญ่เสียงใหญ่ มีของดีอยู่บ่
เออ เบิ่งดู
บ่มี
หมานครับมื้อนี้รอบค่ำ
รอบค่ำรอบค่ำ
คนละแต้มครับผมกับอาจารย์ใหญ่เพิ่น แก้มือได้แล้วเนาะ
แกแล้วปลดล็อกได้แล้ว
<laughs> เออ
ได้แล้ว
โอ้ย นี่ครับสมหนาของอาจารย์เพิ่นโอ้ลายงามครับม่วนดี
ลายกี่เล็ก
ครับแต่ว่าของผมนี่
ลายแหลม
แหลมครับแหลมกระเลี่ยงครับตัวนี้
<laughs> เสียงโต
<laughs> เสียงโตครับค่าล่ม
เสียงโตเสียงโต
ค่าล่มล้วนๆเอ้ามัน คำพอดีครับ นี่เกได้แล้วครับ เบาเงียมบ่ได้มาครับ
อืม
<laughs> มาสองมันสองครับอากาศนิ่งๆนี่ละเป็นยังซี่แหละครับเพื่อนอากาศนิ่ง
รอบคำรอบคำ
รอบคำครับอ่ะพ่อกินข้าวแซ่บเพื่อนวะ อ้าว ได้เวลาเมื่อแล้วครับบัดนี้ค่ำแล้ว ก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง ที่เข้ามารับชม ให้กำลังใจ อย่าลืม กดไลค์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้เฮ็ดคลิปนำเนาะครับเนาะ อ่ะ สำหรับผมกับ อาจารย์ใหญ่ก็สิได้กล่าวคำว่าสวัสดีครับไปละ อ่ะสวัสดีครับอาจารย์
ครับดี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 ครับโอ้
อ่า ครับ ไปละมาแล้ว